สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำวิธีการ รีเซ็ตนะครับวิทยุ Ford นะครับ สำหรับรุ่นนี้ครับถ้าเราเชื่อม USB ไว้นะครับหรือเชื่อมบลูทูธไว้เนี่ย แล้วมันเกิดอาการค้างนะครับ กดอะไรไม่ได้เลยกดปุ่มเปลี่ยนอะไรโหมดอะไรก็ไม่ได้นะครับเรามีวิธีแก้ครับก็คือ เราจะถอดนะครับขั้วแบตนะ ที่ง่ายๆนะครับ ถอดขั้วแบตออกนะครับอย่างเงี้ย นะครับถอดเนี่ย เราก็ถอดออกนะครับปึ๊บออกนะครับ แล้วก็ปิดไว้นะครับ โอเคครับถอดแล้วก็ใส่ปิดไว้นะครับ แค่นี้นะครับก็จะ หรือบางคนนะครับจะเปลี่ยนจะถอดฟิวส์ตัวนี้ก็ได้แต่ว่าผมแนะนำตัวนี้นะครับจะได้ทำทั้งระบบนะเพราะว่ามันอาจจะเกิดจากอาการที่ ทำให้เครื่องเล่นของเราเนี่ย มัน เขาเรียกว่านะ มันทำงานหนักนะครับเราอาจจะเปลี่ยนเพลงหรืออาจจะทำอะไรที่มันทำงานหนักนะครับ มันก็เลยทำให้ระบบมัน error นะครับ วิธีแก้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนนะครับ ถอดนะครับถอดขั้วออกนะครับ ระบบไฟรถก็จะดับหมดเลยครับนี่ นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้นะครับ มาแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ข้อเสียนะครับ ข้อเสียก็คือ ค่าตัวนี้มันก็จะรีเซ็ตนะครับตัวนี้นะครับ มันก็จะรีเซ็ตนะครับ มาเปิดดูนะครับว่าจะมีวิทยุไหมครับ เนี่ยเปิดได้แล้วนะครับนี่ มาแล้วนะครับนี่ มาแล้วนะครับโหมดก็ได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ไม่ได้นะเมื่อกี้นี่กดอะไรไม่ได้เลยนะครับ นี่อยู่ที่โหมดเรียกว่าบลูทูธนะครับนี่ ก็ประมาณนี้ก็เสียนะก็คือ ระบบตัวนี้นะครับก็จะ หายไปด้วยนะครับก็ต้องมาตั้งใหม่นะครับ วันที่นะครับก็จะต้อง ระบบต่างๆก็ต้องมาตั้งใหม่เพราะว่าไฟมันหมดแล้วนะครับ แต่ถ้าใคร อยากง่ายก็ถอดฟิวส์นะครับถอดฟิวส์วิทยุออกก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้ถอดแบตออกอย่างนี้นะครับเพราะว่า เราไม่รู้ว่าอาการที่มันค้างนี่มันเกิดจากตัวไหนนะครับ นะครับ ถ้าเราไม่อยากตั้งค่าใหม่พวกนี้นะครับก็ต้อง เขาเรียกว่าใส่นะครับ ถอดต้นฟิวส์ถอดตรงฟิวส์นะครับฟิวส์มัน โอเคครับวันนี้ก็ขอ จบการแนะนำเพียงแค่นี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับ ท่านที่มีปัญหานะครับผม ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ